พระเอกชอบมานั่งอยู่กับตาแหวง เห็นตาโจ้ไหม ร้านขายผ้านะคะวันนี้ พี่เล็กเปิดร้านขายผ้าเหรอคะ <laughs> เป็นคนสะอาดมากนะคะ แล้วโอ้โหดูเสร็จงานเสร็จการเอาผ้าขี้ริ้วมาซักไว้ตากไว้ใช้ต่อ อันนี้ดีนะ อันนี้ดีเพราะบางทีเนี่ยไม่มีใครเห็นนะคะว่าสิ่งสำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือผ้าขี้ริ้ว <laughs> พี่กำภูทำอะไรอ่ะ
จะตั้งโต๊ะกินข้าวแล้ว
อะไร
เขาตื่นมาตั้งนานแล้ว
เขาเพิ่งจะตื่น
มา
กินกินจริงๆเหรอ
ก็น้าอ้วนเขาเตรียมไว้ให้แล้วเนี่ย น้าอ้วนเขาตื่นมาแต่เช้าเขาเตรียมข้าวต้มไว้ให้ดูสิ
อื
ก็
ม
ก็ทานก่อนก็ได้เดี๋ยวทานเสร็จเนี่ยเดี๋ยวไปเก็บแก้วมังกรหน่อยเพราะว่า แก้วมังกรกำลังสวยงามกำลังน่ากินหรือเก็บมากินก่อนก็ได้วะ
กินก่อนก็ได้
เป็นของหวานพอดีเลยแก้วมังกรน่ะ
น้องแบม มาแล้วล้างให้เรียบร้อย นี่กิ่งเดียวนะ
ว้าว
<laughs> ทีเนี้ยถ้าเราไม่เก็บออกอ่ะเขาจะไม่ไม่งอกใหม่
นี่กับแจ่วบองนี่ของมันเข้ากันจังเลยคุณรัชนี เผ็ดมากมาเลย นะฮะ นี่ ถ้าสนใจแล้วก็นี่น้ำพริกตาแดงถ้าสนใจ นะครับไม่เผ็ดมากนะฮะแล้วก็กินกับ ลูกชิงแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ บอกว่ามีแค่ผักสดผักลวกผักต้มก็พอแล้วฮะ อืม อืม อาหารเช้าวันนี้
ไข่เจียวอู้ใส่นี่เราชอบมากเลยนะใส่ไข่เจียวใส่หอมหัวใหญ่เนี่ย
มานี่ เจียวบองไข่เจียว อือหือ
เอิ้นผู้สาวกินข้าวเนี่ยนะ
สาวมะนาวกินข้าวลามา
<laughs>
อืม
ชุดนอนมันคือลายบนลายล่าง <laughs> เสื้อผ้าไม่ได้ซัก โอ้โห
อร่อยนะอืมแซ่บดีจังแต่ใครชอบเผ็ดนะบอกแนะนำเลยนะ คำแรกก็ จี๊ดแหละ เผ็ดจัดจ้านจริง อืม น้ำพริกตาแดง ก็เข้านะฮะ พริกตาแดงก็ได้นะ เนี่ย
นี่กินไปเมื่อคืน
เนี่ย กินเมื่อคืนนี้บอกว่ากินไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้อย่างนี้ แล้วก็ มื้อต่อไปเราก็มาทานได้ นะครับ
กินคำใหญ่ค่ะ
เอา
หมายถึงน้ำพริกนะ ไม่เผ็ดใช่ไหม
น้ำพริกตาแดงไม่เผ็ดครับกลางๆ กลางๆหอมๆ อืม อืม
ทาไข่เจียวน่าจะเข้าเนาะ
ใช่ เข้ากันจัง แล้วเนี่ยผักบุ้งไฟแดง อันนี้ต้องขอบคุณนะฮะน้าอ้วนตื่นมาทำแต่เช้าเลย
กลัวไม่ได้กิน <laughs>
อืม อืมมาคุณรัชนีมา แล้วก็น้ำอ้อยคั้นสดเออคุณรัชนีจากสวน เป็นความภูมิใจน้ำอ้อยคั้นสดจากสวน เราทำเป็นขวดแบบนี้ไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ อาจจะผ่านไปผ่านมาแล้วอยากดื่มน้ำอ้อยก็จะมีขวดแบบนี้แช่ไว้ให้ด้วย หอมหวานกำลังดีไม่ได้หวานจี๊ดนะฮะ หวานพอประมาณ นะครับ
เสร็จจากงานช็อปนะคะ แบมกับมะนาวก็มาลุยต่อที่บ้านหลังใหญ่ บ้านมันเยอะอะเนาะ
เสร็จจากงานวานไทยจะร้อยมาไรใบข้าวเอออันนี้ถามจริงๆว่า ตื่นมาอาบน้ำหรือยังจ๊ะ นึกว่าสวยตั้งแต่
<laughs> ยังไม่ตื่น
พอตื่นปุ๊บก็สวยอย่างนี้เลย
อ๋อ เอานึกว่า เอานึกว่าเขายังไม่อาบน้ำแล้วเขาดูเรียบร้อยนะ
ใช่
เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเราจะต้องสวยขนาดนี้เราต้องอาบน้ำนะ อืม ทางโน้น ถูเป็นหน้าเลยนะ แบบว่าคนละครึ่งบ้านเลย บ้านเยอะเกิน
ฮะ
นะ
เอา ยังไม่พอยังไม่พอให้นอนเลยนะ
<laughs> โอ้ ต้องมีอีกนะ
เออยังตอนนี้ยังไม่พอเลยนะ
ค่ะ ดูนะคะ
เออ
บ้านเยอะเกิน
ก็ค่อยๆทำไปครับเพราะว่าจริงๆบางห้องก็นอนด้วยกันอยู่สองสามคนนะ
อืม
นะครับนอนด้วยกันสองสามคน
ใช่ เดี๋ยวก็แตกห้องออกไปให้เป็นห้องส่วนตัว
ครับก็ถ้ามี กำลังก็จะ
อืม
ขยายให้มีห้องแต่ละคนแต่ละคนมีห้องของตัวเองอะไรประมาณอย่างนั้น
อืม
ดีไหมครับมะนาว
นี่ตอนนี้นอนใต้ปลายเตียงยาย
ดีครับ นอนอันนั้นนอนปลายเตียง
เห็นแล้วสงสารนอนปลายเตียงยาย
ปลายเตียงคุณยายทองนาคเอาแกก็ดีเพราะว่าต้องคอยดูใช่ป่ะมะนาวได้นอนเต็มอิ่มบ้างไหม
เพราะอะไรรู้ไหมคุณยายก็จะค่อยนอนไม่ค่อยหลับนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยบางวันนะบางวันคุณยายก็นอนเร็ว
ใช่บางทียายก็นอนตีสามตีสี่เพราะว่าปวดขา
อืม
เหรอ
อ๋อตีสามตีสี่ยายปวดขามะนาวก็ต้องตื่น
มะนาวก็บอกว่าอยากได้อะไรก็ปลุกเอาอ่ะท่านใช่ไหม
ส่วนมากหนูไม่ได้ตื่น
อ๋อแต่มะนาวหลับได้ใช่ไหมเออก็ดี
โอ้โหมะนาวหลับได้ทุกสถานการณ์
<laughs> เด็กกำลังกินกำลังนอน มีคนถามว่าน้องแบมเป็นลูกผู้ใดวะสั้นอ่า
น้องแบมน้องแบมก็เป็นลูก
พ่อกับแม่
<laughs> ก็ก็ถือว่าเป็นหลานแล้วล่ะนะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นหลานแล้ว
แบมอยู่ติดมากนะเนี่ยสวนเนี่ยแบมไม่ค่อยได้กลับกรุงเทพเลย
อืม
เออเนาะไม่น่าเชื่อว่าแบมเขาจะอยู่สวนแล้วเขาจะแบบมีความสุขอยู่ติด
นู่นน่ะเป็นหลานพ่อใหญ่ประธานแหวงพุ่นน่ะพ่อใหญ่ประธานแหวง
อืม
โอ้มาเบิ่งสองสาวนี่เบิ่งนี่
โอ้มันถูดีโพดนะวะ
ฮะ
มันถูดีโพด
ถูดีโพด
เด้ โถดีพอดเอามันดีโพดสิฮะ
แต่พอดีโพดดอกมันก็ดีพอดีแหละ
เนี่ย เด็ดกะเพราเรียบร้อยยัง
อะไรมายืนแอบอยู่ข้างหลังนี่ยังไง
เด็ดกะเพราเด็ดกะเพราเรียบร้อยยังโตเขาเขาบ่นว่าวันนี้จะให้ตาเล็กทำผัดกะเพราให้กินเพราะว่าไม่ตู้ไม่มีอะไรเลยเอาในตู้ไม่มีอะไรกิน
เหรอ ฮะ เอาจริงเหรอ
มีแต่ไก่กับหมู
ก็อย่าไปซื้อหมู
เอาก็นั่นแล้ว
โอ้ยสิเบื่อหมูเนาะกินทุกมื้อกับ
อืม
ไก่ครับผัด
พ่อว่า
ก็ทำไมไม่หว่านแหแล้ว
ไก่เออเอามาเอามา
ฮะไหน
เอามามา
หว่านแหมาแกงปลาโอ้โห
อาจจะกลับแล้ว
เออแกงไอเนี่ย
แกงอะไรแกงใส่อะไรนะแกงใส่
แกงผักบุ้งอ่ะใส่น้ำปลาร้าน่ะ
เด็กเขาไม่ได้กินแบบเรานะพี่
ปลา ปลานิลน่ะปลานิลแกงใส่ผักบุ้งอ่ะเนาะพ่อใหญ่แหวง
อืม
แกงผักบุ้งใส่น้ำปลาร้าโอ้
เอา
เอาอันนั้นมันก่อนตอน
แซ่บ
หรือสิลาบลาบปลาตะเพียน
แรง
เออพ่อใหญ่แหวงได้ให้อาหารปลาไหมอ่ะเมื่อวาน
โอ้ถ้าลาบปลาตะเพียนได้เลยอ่ะ
ฮะ
ทิ้งตัวก็ไปแบกมาให้ไป
อืมเยอะนะ
มันลอยอยู่เนี่ย
ทิ้งตัว
เอออาหารปลาหมดแล้วลูกไปแบก
แบกมาหาปลาแม่นเท่า
ไปแบกอาหารปลามาให้
ตัวเอามาวันนั้นน่ะ
หมดเกลี้ยงเลยแสดงว่า เอฟ ซี เข้ามาใครๆก็ตัก
ไปบอกกันไปแบกมาอันอันพ่อเปิดไว้เนี่ย
เพราะว่าตักแล้วมันเยอะจริง
มันขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อุ้ยเห็นแล้วแบบเอามาหน่อยลูกจะได้ให้อาหารปลาหน่อยไหม
นั่นไงผัดกะเพราตาเล็กไงตาเล็กลงมือให้สิงโตกะเพราอะไรพี่เล็ก
กะเพราไก่
<laughs>
มาถูกอะไร
สิงโตบอกกินไก่กับหมูและหมูกับไก่ไก่กับหมูหมูกับไก่
เด็กที่ไหนมันจะไปกินปลามันไม่กินหรอกปลา
สิงโตไม่เอาโอ้เผื่อเขาอยากกินปลาเนาะ
โอ้
ปลามันมันหาทุกวันมันไม่กิน
ใครมันจะกินมันเบื่อด้วย
มันมันมันหาซื่อๆมันบ่กิน
โตไม่กินปลาจริงเหรอพ่อ
โตบ่กินปลา
โอ้สิงโตไม่กินปลา
แปลกคนวะบอกกันเนี่ย
แล้วทำไมเขาหาเก่ง
หาเก่งหาปลาเก่งจริงแต่ว่าหามาแล้วไม่กิน
หมาให้หาให้ยายมันกินไง
อืม
อืม
เมื่อก่อนตั้งแต่มันเป็นเด็กมันไปเหวี่ยงแห พ่อเอาแหถีไปให้มันยังไง เหวี่ยงแหได้มาวันละหมวงเลยอ่ะวันละ
อืม
หมวงเนี่ยหมวงเท่านี้มันได้มาวันละหมวงเลย
มันละหมวง
ข้อง
นั่นแหละ
เอออันนี้เขาเอิ้นของเขาบอกเอิ้นโอ้
<laughs>
เอิญหมวง
บ้านเจ้าเอิ้นหมวงติ
เออไทยเอิญหมวง
โอ้
เออ <laughs> มันละหมวงไปสี
วันละหมวงพะนะ ก็
วันละหมวง
หูเรื่องนั่นเนาะ
หมวงก็คือข้องนะฮะ
วันละของวันละหมวง
เออ
ไปหาบ้านแล้วมันก็ไปหาบ้าน
อันนี้อาหารปลาดุกหรืออาหารปลา
อาหารปลาดุก
กินได้หมดครับ
เหรอ
ไม่หมดเอาไป
แค่มันต่างกันเม็ด เล็กเม็ดใหญ่
ส่วนใหญ่ปลาบึกนะ งับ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 เลยนะ
ต้องชอบเลยล่ะเอ้ยปลาบึกมันเป็นปลากินพืชนะสิงโต
โอ้โห
เอากินพืชแน่กินอาหารแน่ก็สร้างมันแหละกินแหน่ก็ได้
ฮะ
อาบอกว่าเอาขึ้นตัวหนึ่ง
เอาอะไร
ปลาบึกมันหลายพูด
มันเยอะเกินใช่ไหม
มันหลายโพด
โอ้ยมันบ่หลายโพดดอกได้มันจะหลายโพดที่ไหน
น่าจะเป็นสิบตัว
เอาไว้ปีใหม่ได้
เออปีใหม่แมวมันต้องมีเวลากิน
นะ
เออ
กินปลามันบ่มันบ่มีเวลาเด้
อืม
ต้องมีเวลาเหมาะๆถึงกินได้ตัว
ต้องมีกิจกรรม
เออ กิจกรรมตัวกินปลา
พูดอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ไม่ขึ้นมากินอาหารหรอก
โอ้ ผู้ใดเอาตัวไปน้อยเนาะ
โตยัง
ตัวนั่งนี่แล้ว
เอาให้มันเลยบอ
โตนางอะหยัง
อ่ะ ตัวนั่งเอานั่งกาแฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองดู ลองดู ขึ้นมา
มันเยอะเกินไปอ่ะจะไปจับแบบนั้นสิ มันอาปากกันแต่ละเทียไหลลงเทียละสิบเมตรพุ่น
กูดักกูดักเบิ้ง
มาแล้วค่ะ สงสัยจะหิวเมื่อวานน่ะ
คำเมื่อกี้เนี่ย
เพราะว่ามันเหมือนมันกลัวคนเหมือนกันเนาะปลาไอ้เนี่ย
มันไม่กลัวนะ
มันไม่กลัวโน่นน่ะดูที่
ไหนไป
อาอาไม่เห็นบอก
มันจะมาช้าหน่อย
อาไม่เห็นบอกหัวแดงเฉยๆตัวบอกแง่
บักหัวแดงคืออะไร
ปลาบึกอะหัวแดงแดง
อ๋อบึกหัวแดงเหรอ
มีด้วยเหรอ
แดง
ไม่ใช่ตัวดำปากขาวเหรอ ปลาบึกในนี้น่าจะมี
เป็นสิบอ่ะ
ห้าบวก น่าจะมีสิบ เพราะว่าพี่ปล่อยตั้งแต่ตัวเล็กๆเท่าสองสองนิ้วเนี่ยก็ประมาณห้าตัว
ก็ตั้งสี่ห้าตัวแล้ว
วันนั้นโอ้โหตั้งแต่น้องเดียวหัวแหลมๆเลยอ่ะ เดียวเป็นคนปล่อย
เอามาจาก
กับตาโจ้
สาพี่บึกนะก็เห็นนู่นนี่ตัว
อืม
อ่าบ้านพี่มืดอีก
หนึ่ง
บ้านพี่นุ
เจ้าสาพี่มืดมาสามตัวสี่ตัว
โอ้นับได้อยู่นะ
นั่นแหละแค่ ค่ำเนาะ
มันเป็นอย่างกะตา
ดีไม่ค่ำมันจึงหิวดีแค่เนี่ย
มันหลุดออกจากกันติ
ตะปูมันถอน
อ๋อแต่ปูมันถอน
เออมัน มันอ่อนลงมา
มันเป็นอย่างคือถอนเนาะ
ถอน เอามันตอนนี่เด้ตอบนยังที่เห็นมันก็ตรงที่ไม่ค่ำเลย
อืม
โอ้ ตอนนี้แก้วมังกรเรา เพียบ สุกเพียบเลยคุณรัชนี โอ้โห
อันนี้ยังยังเขียวอยู่ไหมหรือแห้งแล้ว อ๋อ ถ้าแห้งแล้วเด็ดได้เลย
ได้แล้ว
โอ้โอ้โอ้ นี่มีมีอยู่อีกต้นหนึ่งพี่กำภู
ฮะ
ข้างหลัง
ข้างหลังเหรอ โอ้โห เยอะมาก
อันนี้สวยมากระโยงระยางเลย เก็บเป็นบ่
เอ๊บเป็นแซ่ สวยงามจริงครับดกจริงๆต้นนี้ อันนี้เก็บไปให้คุณยายทองนาคกินนะวันนี้
กินวันละวันละลูกมันเป็นผลไม้น้ำตาลน้อยนะกินได้
ใช่ครับเป็นประโยชน์มาก คุณยายทองนาค กินแก้วมังกรไหม
กิน
กินละสัน
ถ้าถ้าทยอยเก็บก็ได้ค่ะพี่โจ้
ใช่ครับเอาแค่นี้ก่อน
เพราะว่าเออเอาแค่นี้ให้เขาเก็บสดๆเลย
ตื่นหรือยัง ตื่นแล้ว
<laughs> ได้ยินแต่เสียงแว่วๆมา
เสียงแว่วๆนี่เก็บเก็บแก้วมังกรมาให้กินเนี่ย
ได้ยินอยู่ก่อน นะ
โอ้ยก็ลืมสนิททุนแล้ว
โอ้
ลืมยัง
ผมไม่ยาก
เออ เริ่ม
ปกติแล้วตอนเช้าเห็นเห็น
สตาร์ทรถกำลังจะไปห่วยบ่แม่นลืมหรอบอกนะ
อืม
ครับ โอ้ยลืมบ่ได้ดอก นี่เงินเดือน คือเก่าคือเก่า ครับอ่า หายไวๆนะป่วย ครับ ครับ
เป็นอะไร
ครับ
หายแล้วเดินหน่อยนะคุณยายเดินแน่อย่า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 นอนไหล
ดีโชคดี
กินหยังล่ะนี่
จ้า
ส้ม
อู
กินข้าวต้ม
เอาบัก้แก้วมังกรคือบ่ปาดให้ยายนะ
เอ้านู่นน่ะแก้วมังกร
เจ้ามังกร
คนปาดปาดแอปเปิลก่อน
ปานแอปเปิล
โอ้มี
ได้
แล้ว
แอปเปิล
แอปเปิลก็กินได้
กินแอปเปิลแล้ววันหลังวันหน้าถึงกิน
อันนี้
นี่ไงเอาคุณรัชนีหยิบแก้วมังกรมาให้หน่อยนั่นน่ะ
อันนี้ผลไม้ฝรั่งเดี๋ยวจะให้กินผลไม้จีนนะคะ
เออแก้วมังกรผลไม้แห่งมงคลแล้วของสวนเราโดยแท้ครับ
ดกคัก
เออ
เก็บหมดแล้วนี่
เดี๋ยวค่อยทยอยเก็บกินก็ได้ยายจะได้สด
ยัง ยังอีกเยอะ
จะกินวันไหนก็เด็ดได้
นี่
เอ๊ะมันมันเหมือนมันสีชมพูนะเนี่ยต้นเนี้ย
ลูกสวยๆ
ใช่ไหม
เปลือกสีชมพูแต่เนื้อสีขาว
อ๋อ
เนื้อสีขาวเอ้าตรงนี้ไม่มีมีดว่ะ
ฉีก
เดี๋ยวจะฉีกให้ดูนะครับเพราะจริงๆเนี่ยที่นี่เขา
เอามีดไปไหน
ถึงไม่มีมีดก็กินได้
โอ้แต่เล็กก็ไม่ไปใส่ละ
เขาเขากินกันยังไงนะ
เนี่ยแม่ ไม่มีมีดก็กินได้แก้วมังกรน่ะ เนี่ยเห็นไหมปอกกินง่าย
คุณยายสิลำบากบ่
เนี่ย เนี่ย
ลอก
ไม่ลำบากหรอกนี่ จะกิน กินลำบากได้แบบนี้กินได้เนี่ย
<laughs>
อืมหวานชื่นใจ
อุ้ย
นั่น
กินเลยเนาะ
อืมกัดเลย
อือหือ
แซ่บบอแม่ โอ้ยพ่อใหญ่แหวงกินบ่
บ่
ห่วย
<laughs>
พ่อใหญ่เนี่ย
มามักผลไม้ติ
ก็บ่มักผลไม้
บ่มักผลไม้ซ้ำ
อืม
เอ้ยพ่อมันดีผลไม้
มันนี่ อืม
เอาผลไม้มันดีเป็นบางอย่าง
อืม
นี่ก็ดีเย็น
แต่แก้วมังกรนี่เพราะว่ามันบ่ดีมันอยู่บ้านไรพวกหลายผลเนี่ย
มันเย็น ไม้เย็น
บ่ดียังไง
เอาเขาเก็บมาวางไว้ถนนมันก็บ่มีผู้ซื้อก็
ของสวนเนี่ย โอ้
เอา
ไรพวก
โลพ่อราคาละห้าสิบหกสิบ โลละเด้
คุณสมบัติมันดีมากพ่อ
ห้าสิบหกสิบ
ลด ลดความดัน
อืมดันทุลังไหม
ลดความดันนี่แหละนะ แล้วก็ทำให้เขาเรียกอะไรดีอะ ลดอาการร้อนใน
เออผลไม้เย็นค่ะ
เออเป็นผลไม้เย็น
มีฤทธิ์เย็นใช่ไหม
นะครับแล้วก็มีน้ำเยอะอร่อยตัว
โอ้คุณยายชอบ
มีแต่ประโยชน์ตัวบ่มีโทษเด้พ่อใหญ่แหวง
อืม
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 ให้แม่นี่เถอะกินหลายๆลูก
เออ
ไหนทำแม่กินโลดดิ
แม่กินอยู่พ่อกินผลไม้
อืม
อืม
บ้าง
พ่อไม่ค่อยกินผลไม้
พ่อเออ
ขาดวิตามินเกลือแร่อะไรไหม
อืม
ไม่ขาด
ในมีแต่เกินติ
มีแต่มีแต่พอดีพอดีเลย
อืม
พอดีหมดทุกอย่าง
อืมพอดีว่าทุกอย่างแม่นครับ เอา ไป ไปก่อนเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลืมอีกไหม
ไปทำงานก่อนนะคะสวัสดี
ลืมอะไรอีกไหม
ฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีลืมอะไรเปล่า ลืมเบิกอีหยังบ่
บ่ลืม บ่ลืมคัน
บ่ลืมแล้วนะ
คันนอกจากเงินแล้วบ่บ่ห่วงแนวอื่นน่ะ
โอ้ไม่
ได้ซ่องแล้วบ่ลืมไปสลูกติ
<laughs>
ไม่ห่วงลูกด้วยเหรอ
ไปเฮ็ดงานเหตุการณ์สลูกติ
ฮะ
ไม่ห่วงลูกด้วยเหรอ
ก็
ห้องน้ำเราก็น่าจะครึ่งทางแล้วนะคะ
ใกล้แล้วครับแค่เหลือ เหลือก่อเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วก็ติดชักโครกใส่ประตู นะครับก็ ก็เสร็จเรียบร้อย
ทั้งหมดกี่ห้องนะคะ
เอ่อสามห้องครับ ห้องน้ำจะเป็นสามห้องตอนนี้เราก็รู้สึกว่า อันเนี้ยทำไว้สำหรับรองรับนะครับ เอฟ ซี ที่ท่านมาสวนจริงๆเพื่อให้เกิดความสะดวกแล้วก็เห็นคุณย่าคุณยาย เดินทางมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะทำห้องน้ำตรงนี้ให้ให้เข้าสะดวกที่สุดก็คือเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะทำเป็น นะครับใส่ยางมะตอยให้เรียบเลย นะครับนุ่มนะครับวีลแชร์วิ่งได้แบบสบายๆนุ่มๆขึ้นมาแล้วก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ นะครับเราก็จะลาดยางมะตอยไปนู่นโยงไปจนถึงเรือนรับรอง ให้สามารถเข็นวีลแชร์ได้แบบสะดวกสะดวกไม่คึกกักคึกกักคึกกัก
ลาดอะไรนะยางมะตอยเลยเหรอ
ยางมะตอยครับ
อ๋อ
เอ่อคิดว่ายางมะตอยจะจะเหมาะสมกว่าเพราะว่าเวลารถวิ่งมันจะไม่แตก
โอ
ถ้าเราเทซีเมนต์แบบเนี้ยรถวิ่งมันจะแตกนะครับแล้วก็จะไม่สวย
้ อืม
เอายางมะตอยลงเหมือนเหมือนถนนยางมะตอยสีดำๆอะครับมันจะมีความนุ่มนวล
อืม ต้องติดต่อกรมทางไหมคะ
เวลารถวิ่งนะครับ เอ่อ
กรมทางหลวง
คงไม่ต้องครับของเรามีทุกอย่างนะฮะ
โอ้เรื่องใหญ่นะน่ะ
ใช่ไหมมอม
มันต้องงบประมาณยี่สิบสามสิบล้านหรือเปล่า
เออ
ฮะ
ฮะฮะ
ทำถนนยางมะตอยอ่ะ
ยางมะตอยนิดหน่อยเทเท
อ๋อนิดหน่อย
เทเทพอประมาณสักเมตรหนึ่ง
พอให้มอม ให้มอมเดินได้อย่างเงี้ยเหรอ
เออ ไม่ใช่
<laughs>
สักเมตรหนึ่งครับให้สามารถใช้งานได้
เอ๊ะมันจะเขาจะรับงานแบบนี้เหรอ เมตรเดียว
โอ้แผ่นปูนมันมีทั่วไป
อ๋อเหรอ
เออ
อืม
แผ่นปูนเนี่ยเขามีหมดแหละครับที่เขารับงานของราชการทำถนนหนืทาง
อ มงานเล็กๆก็รับใช่ไหมคะ
รับให้เขามาส่งเนี่ยแผ่นปูนใกล้ๆนี่เองนะครับให้เขาเทยางมาตอยให้
อ่า อ่า อันนี้เป็นโครงการที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แต่เดี๋ยว
ตรงนี้เราก็จะทำที่เกาะที่จับนะครับให้สำหรับคุณย่าคุณยายเข้าง่ายๆเลยนะเกาะ
ค่ะ เดี๋ยวเล่า เล่า เล่าย้อนให้ฟังนิดนึง เนื่องจากว่าช่วงที่เขาทำพื้นฐานโครงสร้างข้างหลัง ไอ้ข้างล่างไม่ใช่ข้างหลัง เราไม่ได้อยู่เนาะ เราได้เห็นทีมงานถ่ายเอาไว้ก็คือเป็นภาพที่ลุงพรเนี่ยขุดฝังถังแซด ถังแซดนะคะ ไม่ใช่ถังแซกนะพี่กำภู
อือฮึ
แซด เอ ดี ถังแซด ถังแซดเนี่ยเป็นถังบำบัดชนิดหนึ่งที่เรียกว่าบำบัดในตัวเองเลย
นี่ครับเขาจะเป็นถังบำบัดอยู่ตรงนี้
นะ
ก็ฝังไปเรียบร้อย
ไม่ ไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
ไม่ครับเพราะว่าบำบัดเสร็จเนี่ยเขาก็น้ำดีเนี่ยเขาจะออกไปเรามีอีก
ถังหนึ่ง
ถังเขาเรียกว่ารองถังรองอ่ะคือถังซีเมนต์อ่ะนะครับสำหรับน้ำดีไปโซนโน้นแล้วมันก็จะไหลออกซึมไปตามพื้นดินเพื่อให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ที่เราปลูกไว้
เนี่ยนะคะ ก็ทำห้องน้ำเพิ่ม
แล้วก็เป็นที่อยู่ใหม่ของพี่มอมอีกแล้ว
เขาชอบอะไรที่เป็นอาคารใหม่ บ้านใหม่ หลังใหม่
ที่ไหนใหม่ๆเขาจะไปนอน
<laughs>
พี่มอมต้องพิสูจน์ก่อน
ว่าอยู่เย็นเป็นสุขไหม
ใช่
อืมนะ
แล้วก็หันหัวต้องหันหน้าออกทางด้านหน้า
เอาก็ว่าเราวางภัย
ครับแล้วเขาก็จะระวังให้คุณรัชนีด้วยคุณอยู่ห้องนี้
อืม
ครับ
ถึงแม้ว่าพี่ไม่ได้เป็นซุปเปอร์แมนแต่หากเธอยอมเป็นแฟนพี่ก็จะพาน้องลอยฟ้าได้จะพาไปชมปุยเมฆล่องตามลมไปถ้าว่างไลน์หาพี่ได้พี่รออีกสี่ชั่วโมง
น้องจะชวนพี่ไปขี่เรือบินนั่นไง ก็จะเฝ้าคอยเอาใจแค่วคล่องว่องไวไม่ให้พี่เบื่อ อยากได้อะไร ก็มีให้กันเหลือเฟือ ถ้าหากว่าพี่ไม่เชื่อ น้องแนะนำให้ทดลอง
ไปบินกับพี่สักทีแก้วตารับรองว่ากลับมาจะสุขอุราทุกวันติดอกติดใจได้เป็นแฟนกันจะคอย